การคลินิกไทยจีนในเบรกที่2นะครับสำหรับคนที่มีคำถามต้องรีบแล้วนะครับเหลืออีกแค่2เบรกเท่านั้นเองนะครับในช่วงแรกเราได้คุยกันถึง เรื่องของไตนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงว่าหน้าที่ของมันคืออะไรนะครับและเมื่อถึงอายุ ประมาณหนึ่ง หมดหน้าที่ของมันแล้วมันก็จะส่งผลถึงเรื่องของความจำของเรื่องของสมองด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณหมอครับ
ครับ นะเราเมื่อกี้ พูดถึงเรื่อง สตรี
ครับ
นะจะ49พอ49ประจำเดือนก็จะเริ่มหมด
ครับ
นะฮะ ผู้ชาย88 64นะฮะ64 นะประจำเดือนไม่มีประจำเดือน
ครับ <laughs>
<laughs> ก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทองเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ เราจะพบว่า กลุ่ม ผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์
ครับ
ผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์จะเกิดอยู่ในช่วงระยะเวลาตรงนี้
ครับ
นะฮะหลัง ผู้หญิงนี่หลัง50ผู้ชายก็หลัง60ขึ้นไป
ครับ
นะฮะก็จะเริ่ม อัลไซเมอร์จะเริ่มมาเข้ามา
ครับ อัลไซเมอร์
หาเรา
ถ้าเราจำกัดความมันก็คือเรื่องของความจำหลงหลงลืมลืมอะไรอย่างนี้
ลองลืม
ครับ
ต้นอัลไซเมอร์ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง
ครับ
มีหลายคนผมถามว่าพ่อบอกว่าพ่อเป็นอัลไซเมอร์เขาบอก ไม่ใช่ บอกพ่อจำแม่นเลย มันแม่นยังไง
อืม
บอกโอ้ สมัยหนุ่มๆมีจีบสาวกี่คนรู้จำได้หมด
ครับอย่างนี้ถือว่าอัลไซเมอร์ไหมครับ
นะ อัลไซเมอร์จริงๆแล้วคืออย่างนี้นะฮะความจำระยะยาวเนี่ยยังอยู่
ครับ
ก็คือตั้งแต่หนุ่มสาวยังอยู่
ครับ
เขาเรียนหนังสือเขาเคยเรียนอะไรเขาวิชาการเขายังอยู่
ครับ
นะครับ ถ้าเขาเป็นช่างไม้มาก่อนเขายังทำไม้ทำอะไรทุกอย่างได้หมด
ความจำระยะยาวยังอยู่
ยังอยู่แต่ความจำระยะสั้นหายไป
ครับ อ๋อผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง รักสั้นความจำยาวใช่ป่ะ
<laughs> นะครับก็ คือพ้นระยะสั้นๆนี่ยังหายไป
ครับ ครับ
ก็คือ อะไรที่แล้วแต่ เรียนวันนี้ เรียนตอนเช้าตอนบ่ายยังลืมเลย
ครับ
นะหรือวางของวางปุ๊บตอนบ่ายก็ลืมเลย
เปิดแก๊สไว้เอ๊ะเปิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เดินไปดูเข้าดูออกอยู่นี่แหละ
หรือ คือความไม่มั่นใจ
นะครับ ครับ
อันนั้นคืออัลไซเมอร์อัลไซเมอร์จริงๆแล้วคือความจำระยะสั้น
ความจำระยะสั้น
เพราะอย่าไปดูความจำระยะยาวความจำระยะยาวนี่ไม่มีประโยชน์เพราะว่าตัวนั้นมาฝังอยู่ในสมองแล้ว
ครับ ครับ
มันติดเลย
อ่า
มันลบมันไม่ออก
ครับ
มันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์เราลบมันได้
Memory chip มัน กินซึมเข้าไปแล้ว
ใช่
ครับ
แต่ว่าคือระยะสั้น นะฮะคือระยะสั้นหายไป
ครับ อืม
นะนี่คืออัลไซเมอร์
อย่างที่เขาโฆษณา ในทีวีตอนนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องเอ๊ะปิดห้องหรือยังเดินกลับไปเช็คอยู่นี่แหละสุดท้ายอ้าวกุญแจอยู่ไหนลืมอีกนะครับนี่คืออัลไซเมอร์
นี่คืออัลไซเมอร์
ครับ
นะฮะนี่คืออัลไซเมอร์ก็คือตัวสมองเริ่มเสื่อมนะฮะแล้วก็พบอย่างนี้เหมือนกันว่า เดี๋ยวนี้ การเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย อายุเริ่มขยับน้อยลง
ครับคือคนยังไม่น่าจะถึงอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายก็60 ผู้หญิง
60 ผู้หญิง4
50แต่ว่าลดมากกว่านี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้คนอายุเป็นอัลไซเมอร์น้อยลง
น้อยลง
เป็นอายุสั้นอายุน้อยลง
อายุน้อยลง อายุน้อยลง
ครับ
จำนวนมากขึ้น
ครับ
นะฮะจำนวนมากขึ้นอันนี้แน่นอนเพราะว่า คือเดี๋ยวนี้อัลไซเมอร์เป็นโรคที่ อยู่ระดับต้นๆ
ครับ
ที่ใช้เงินเยอะ ของแต่ละประเทศ
อืม ครับ
นะเพราะว่า เป็นกันเยอะมาก
ถ้าอย่างนั้นเราจะมีวิธี ก่อนที่จะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะถึงเกณฑ์หรืออายุเริ่มเข้าสู่อย่างเงี้ย จะเป็นเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไว้เอาละครับเราจะขอพักกันสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเตรียมโทรศัพท์มาได้เลยในช่วงเบรกนี้นะครับ 026893673 026893673 หรือว่าจะ SMS ก็ได้ด้วยการพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยคำถามส่งมาที่ 4649000 พักกันสักครู่เดียวครับ